สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่ง สวนเกษตรหลังจากลาออกจากงานมาได้ประมาณ2 เดือน นะครับ ประมาณ2 เดือน อิหยังเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับ จากที่โล่งๆนะครับ จากที่โล่งๆครับตรงนี้ก็เป็นโซนผักสวนครัวเนาะ กลับมาเบิ่ง อิหยังเนี่ย ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ช่วง บางนึงนะ ฝนตกเฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับ ดินเปียกดินหึม นะครับปลูกหยังไปก็ตกโรคเป็นโรคนะครับ อันนี้ก็ลงไว้ จะมีพวกผักสวนครัวนะครับ ที่เฮากินนะครับ โหระพานะครับ อันผักอีตูนะครับ แมงลักนะครับ พวกพริก สะระแหน่นะครับ ใบกะเพรา นะครับ ใบกะเพรา เขือเทศนะครับ ผักสวนครัวที่เฮากินนะครับ ผักบุ้งนะครับ อันนี้ก็ลกไปขายเมื่อวานนะครับ ก็ได้ ค่าขนมเด็กหน่อยนะครับ นะครับก็บ่ค่อยงามดอก ผักก็ได้ฝนตกใส่นะครับ นี่ก็ปลูกเตียง เตียงก็ออกดอกออกหน่วยแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วนะครับ แค่ขาวนะครับ ทางใต้ก็เป็นผักหวานป่านะครับ ปลูกไว้เมื่อวานนะครับ นี่แค่แดงนะครับ แค่ขาวแค่แดง แค่แดง เฮ็ดสวนผสมผสานนะครับ ปลูกที่เจ้าของกินนะครับ สำหรับ ผู้ที่ สิลาออกจากงานนะครับ หลายๆคนก็คิดสิลาออกจากงานนะครับ มาเฮ็ดเกษตรนะครับ ก็หนึ่งละต้อง มีทุนสำรองนะครับสำหรับ เจ้าของที่ซื้ออยากซื้อกินนะครับ เพราะว่าเฮามาเฮ็ดนี่ก็บ่ทันมีรายได้รายหยังนะครับ ก็ สองนะครับ ก็คือว่า มาทนเสียงคำคนเว้านะครับ เสียงคำคนเว้า หนึ่งละ คือบ่ปลูกนั่นขาย คือบ่ปลูกนี่ขายนะครับ ก็ คือว่าเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดตามเขาเจ้านะครับ คือบ่ปลูก อ้อย คือบ่ปลูกมัน คือบ่ปลูกข้าวโพดคือบ่ปลูก บักถั่วคือบ่ปลูกบักพริกบักก็ว่า หลาย <laughs> หลายคำคนเว้านะครับ ก็อันนึงนี่ล่ะก็ต้องยอมรับคำนี้คำคนบอกนะครับ คันว่า ขายดี อันนั้นดีอันนี้ดี เจ้าคือบ่เฮ็ด มาบอกผมเฮ็ดเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ เนาะ ผมสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของผมตัวแม่นบ่ล่ะ นะครับ มาเบิ่ง ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นไม้ป่านะครับไม้ป่า เป็นยางนานะครับ ครับหม่องนี้ก็สิเป็นผมสิเฮ็ดเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อุโมงค์ต้นไม้ ส่วนโซนนี้ก็เป็นพวกโซนผลไม้นะครับ ก็ลงไว้นี่ครับ บักสีดาแดงนะครับทับทิมสยามนะครับ กับ กิมจูนะครับกิมจูไรเม็ด บักท่านบักม่วงไปทันละนะครับ โซนนี้ก็เป็นพวกโซนผลไม้นะครับ ว่าโอ้ย คำคนเว้าเนาะ หนึ่ง <laughs> ตรงนี้ต้องทนให้ได้นะครับเนาะแต่สิมาเฮ็ดนะครับ เพราะว่า เราต้องเฮ็ดตามความคิดเรานะครับบ่ต้องไปเฮ็ดตามความคิดคนอื่นนะครับ ตอนนี้มันบ่มีหรอกครับรายได้นะครับ คันสิออกมาเฮ็ดน่ะ รายได้น่ะแต่สิเฮ็ดเอาเงินน่ะมันบ่ทันมีหรอกครับเงิน ก็คือว่ามันต้องจงทุนเจ้าของไว้ สำหรับ เลี้ยงชีพเจ้าของไปในช่วงที่เราบ่ทันมีผลผลิตอิหยังนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าลดรายจ่ายได้เป็นบางส่วนนะครับสำหรับโซนผักสวนครัวนะครับ กับพวก ผักบุ้งอหย่างเนี่ยเราบ่ต้องไปซื้อกินนะครับเรามีอยู่นะครับเราจะกินยามใดเราก็มาเอากินไปกินนะครับ ใบกะเพราจังซี่จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับอย่างใบกะเพรา บักเขือเทศเนี่ยเดี๋ยวก็มีละบักพริกเนี่ย ต่อไปมันสิ ลดรายจ่ายของเราที่เราสิซื้อผักซื้อหญ้ากิน ไปเรื่อยๆนะครับ บ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บสิให้มันมีเงินโลดมันบ่แม่นนะครับ คือบ่ปลูกข้าวโพด ไร่สองไร่สองงานสามงาน คือเขา นี่ล่ะคำคนเว้านะครับ อันที่คิดจังซั่นก็เฮ็ดงานดีกว่าครับบ่ต้องมาเฮ็ดดอกครับพวกเกษตร เฮ็ดงานให้ได้เงินสิเฮ็ดเอาเงินนะครับ คันบ่อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเจ้าของนะครับ คันสิเฮ็ดเอาเงินนะ ตอนนี้มันก็บ่มีดอกครับเงิน เนาะ แต่ว่าพอเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วพอเฮาเหลือกินแล้วเฮาก็จังเอาไปขายก็ได้มันนี่ล่ะครับผมว่า คันสิมาเฮ็ดเอาเงินมาซื้อกินมันก็ บ่ต้องเฮ็ดดอกครับเกษตรไปเฮ็ด งานซะ สิได้เป็นตัวเงินนะครับผมคิดว่าจั่งซั้นนะครับ หลายๆความคิดก็บ่คือกันนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ก็ต้องทนให้มันได้นะครับสำหรับความคิดคำเว้าคนนะครับ ก็อยากฝากนะครับ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดเกษตร อยากลาออกจากงานนะครับ หนึ่งละต้นทุนเจ้าของอย่างน้อยๆก็จัก 4-5 เดือนนะครับ สำรองไว้นะครับ ก็ตีไว้นะครับ เดือนละหมื่นละหมื่นก็ว่าไปนะครับ จัก 4-5 เดือนนะครับ กว่าผลผลิตของเฮาสิเข้ามานะครับ ก็ ถ้ามันมีผลผลิตเข้ามาแล้ว จากรายจ่ายที่เฮาจ่ายไปมันก็สิน้อยลงน้อยลงนะครับ เนาะ ก็อยากฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ สำหรับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ